สวัสดีครับ ครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับปืนยิงหนูช่างออกัสนะครับผมตัวนี้สิเป็นรุ่นพันท้ายลูกซองครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นรุ่นพันท้ายลูกซองครับ เป็นไม้ประดู่ครับผมไม้ประดู่ทั้งชุดนะครับเนาะ ตัวนี้ระยะยิงหวังผลกะ5 เมตร6 เมตรได้เลยครับผมสำหรับยิงกองเขาครับนี่ครับ นี่ครับที่เป็นลูกไม้ไผ่ครับผม เป็นลูกไม้ไผ่ติดหัวเหล็กเนาะครับเนาะ ตัวนี้คือมาตรฐานของนายช่างครับผมนี่ ยิงระยะไกลได้เลยครับ ระยะหวังผลกับ5 เมตร6 เมตรได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับ มีความแม่นยำครับตัวนี้ นี่ราคาสิอยู่ 2200 รวมส่งนะครับผมสิมีเก็บปลายทางนำครับปลายทางก็สิบวกเพิ่มอีกครับผม ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อนายช่างได้เลยครับเดี๋ยวนายช่างสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ ใต้คลิปเนาะครับเนาะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์ก็ ID ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรของนายช่างนะครับ นี่ครับ นายช่างก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปคันมีผลงานก็สินำเสนอให้พี่น้องเฮาได้ เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม